เรามาดูโจทย์ข้อต่อมานะครับ เป็นเรื่องการหาความเร็วรอบของมอเตอร์ จากโจทย์นะครับ ความสัมพันธ์แรงดัน Input และ Output ความเร็วรอบของมอเตอร์ ก็คือมีสมการ Transfer Function Omega S ส่วนด้วย V I Input S เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย S บวก สิบ เราต้องการหาความเร็วรอบที่สภาวะคงที่ เมื่อจ่ายแรงดันไฟฟ้า Input เท่ากับ สิบ โวลต์คงที่ จากสมการที่ให้มานะครับ ถ้าเราต้องการหาความเร็วรอบก็คือโอเมก้า S นะครับ เราย้ายข้าง V I S นะครับมาคูณกับ transfer function คือ สองร้อยห้าสิบ นะครับส่วนด้วย S บวก สิบ ซึ่งแรงดันไฟฟ้า input นะครับ V I T นะครับ เท่ากับ สิบ โวลต์ งั้นถ้าเราทำการ take Laplace นะครับตัว V I T เนี่ยนะครับเราก็ได้เท่ากับ V I S นะครับซึ่งมีค่าเท่ากับ สิบ ส่วน S งั้นเราไปแทนค่า โอเมก้า S นะครับเท่ากับ สิบ ส่วนด้วย S นะครับคูณกับ สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย S บวก สิบ เราจะมีค่าเท่ากับ สองพันห้าร้อย ส่วนด้วย S วงเล็บ S บวก สิบ นั้นเราต้องทำการแยกตัวประกอบนะครับก็คือ partial ก็คือเอา สองพันห้าร้อย นะครับหารด้วย s s บวก สิบ นะครับเท่ากับ a ส่วนด้วย s บวกด้วย b ส่วนด้วย s บวก สิบ แล้วก็มาหาค่า a กับ b นะครับ ก็คือเศษส่วนย่อยนะครับ a มีค่าเท่ากับ take limit นะครับเมื่อ s เข้าใกล้ศูนย์ นะครับ สองพันห้าร้อย ส่วนด้วย s s บวกสิบ นะครับคูณกับ s นะครับ s กับ s ก็ตัดกันไป นะครับ สองพันห้าร้อย แทนค่า s เท่ากับศูนย์ก็คือศูนย์บวกสิบ นะครับ ตัดกันเหลือ สองร้อยห้าสิบ นะครับ a มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ ส่วน b นะครับทำการ take limit เมื่อ s เข้าใกล้ลบสิบ นะครับเพราะว่าในที่นี้ s บวกสิบ ก็ สองพันห้าร้อย นะครับคูณกับ s บวกสิบ นะครับหารกับ s บวกด้วย s บวกสิบ นะครับพจน์นี้ก็ตัดกัน นะครับแทนค่า สองพันห้าร้อย หารด้วยลบสิบ นะครับตัดกันก็เหลือลบสองร้อยห้าสิบ นะครับเป็นค่าของ b นำค่า a กับ b ไปแทน นะครับเราก็จะได้ สองพันห้าร้อย ส่วนด้วย s s บวกสิบ นะครับมีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ หารด้วย s ลบด้วย สองร้อยห้าสิบ หารด้วย s บวกสิบ จากนั้นเราทำการ inverse Laplace นะพจน์ของ สองร้อยห้าสิบ ส่วน s นะลบด้วย สองร้อยห้าสิบ ส่วนด้วย s บวกสิบ นะครับ เราก็จะได้ ความเร็ว นะครับโอเมก้า t นะครับเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ นะครับลบด้วย สองร้อยห้าสิบ นะครับ e กำลังลบสิบ t นะครับ รอบต่อนาที ครับ ว่าแล้ว เราได้ความเร็วณสภาวะคงที่ นะครับก็คือคำตอบเนี่ย นะความเร็วของเรา นะที่คงที่ นะครับก็มีค่าเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที นะเป็นคำตอบ